สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบพ้อเฮาสองแม่ลูกในช่องมะนาวหวาน
อีสานพาม่วน
วันนี้ก็มาเข้าครัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรามาทำอะไรกันนะคะ manao
อาหารเจ
ค่ะ อาหารเจแล้วนะคะ มื้อนี้ก็คือ ลาบเห็ดเจค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ ก่อนสิไปเฮ็ดนะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเฮามีส่วนผสมอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะ มาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
สำหรับเห็ดเนาะค่ะ ผู้ใดสิแบบเอาเห็ดใดก็ได้เนาะค่ะเนาะ จ้า อันดับแรกก็คือ
นางฟ้า เห็ดชิเมจิขาว เห็ดชิเมจิดำ ซีอิ๊วขาว น้ำมะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว กระไทยซอย ข่าซอย สะระแหน่ ผักชีฝรั่ง
จ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาคั่วอันตะไคร้เนาะค่ะ กับข่า คั่วให้หอมค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตอนนี้มันแบบคั่วจนหอมแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วแม่ manao สิเอาไปตำเนาะค่ะเนาะ จ้า เอาใส่ครกตำเลยเนาะค่ะเนาะ จ้า ตอนนี้ก็มาตำให้ละเอียดเลยนะคะเนาะ จ้า ตอนนี้เฮาก็มาลวกอันเห็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ลวกให้มันสุกแล้วค่ะ จ้า ตอนนี้ก็เห็ดเฮาก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่ manao สิเอาไปพักไว้แล้วก็สิไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ จ้า เสร็จแล้วเฮาก็มาลงในน้ำเย็นเนาะค่ะ แล้วก็สินี่ค่ะ คนให้แบบใส่น้ำแข็งเนาะค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้เห็ดเฮานี่กรุบกรอบเนาะค่ะนี่ คนไปเลยค่ะนี่จังซี่ล่ะ จ้า ตอนนี้เฮาก็มาปรุงเครื่องกันเลยเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็เอาออกมาแล้วค่ะ อันที่เฮาโขลกแล้วก็นั่นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ซีอิ๊วขาวเลยค่ะ น้ำมะนาวค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่นค่ะเนาะ แล้วก็สิผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ เอาผักชีฝรั่งลงเลย ก็ใบสะระแหน่จ้ะ นี่แหละค่ะ ลาบเห็ดเจของเฮามื้อนี้ค่ะ กะเสร็จแล้วค่ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้นะคะ ลาบเห็ดเจของแม่มะนาวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง จ้า ลาบเห็ดเจก็เสร็จแล้วค่ะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะคะ สำหรับอาหารเจมื้อนี้ก็คือลาบเห็ดเจนั่นเองเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งทางเลือกของการกินเจเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แบบว่าผู้ใดแบบว่าเบิดเทศกาลกินเจแล้วก็เฮ็ดกินได้เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากช่อง
มะนาวหวานอีสานพาม่วน
จ้า ฝากไปกด
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
จ้า นั่นน่ะนะคะ เพื่อว่าสิเป็นกำลังใจนะคะเนาะ ทำคลิปต่อไปจ้ะ นะคะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ